เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม หรือว่านำไปล้อเลียนเป็นเรื่องตลก นั่นก็คือคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ได้เคยพูดเอาไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง และท่านได้นำมาพูดอีกครั้งในการแถลงนโยบายครั้งนี้ นั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าท่านอยากเห็นคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ดิฉันคิดว่าหากเรามองประโยคนี้ด้วยใจเป็นธรรมค่ะละวางอคติและความเกลียดชังทางการเมือง เราจะพบว่าประโยคดังกล่าวค่ะ มันไม่ใช่คำพูดล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องตลกขบขัน แต่จริงๆแล้วค่ะ ประโยคนี้มีหลักการสามข้อด้วยกัน เริ่มจากคำว่ามีกินมีใช้ค่ะ คำนี้เป็นคำที่สะท้อนถึงสังคม ที่มีระดับการกระจายทรัพยากรทางเศรษฐกิจ มีการกระจายโอกาส และมีการกระจายความมั่นคงอย่างทั่วถึง ทำให้สังคมนั้นค่ะ ไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำมากจนเกินไป สังคมที่มีกินมีใช้ค่ะ คือสังคมที่ประชาชนหรือคนส่วนใหญ่ สามารถเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและพัฒนาตนเองได้อย่างมีคุณภาพ คำว่ามีเกียรติค่ะคำที่สองเป็นคำที่สะท้อนถึงสังคมที่เคารพและยอมรับในความแตกต่างหลากหลายทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพ วัฒนธรรม ศาสนา ชาติพันธุ์ สังคมที่มีเกียรติค่ะ คือสังคมที่สามารถอยู่ร่วมกับความแตกต่างหลากหลายได้ พลเมืองทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้จะมีความแตกต่างกัน และพลเมืองทุกคนได้รับการปฏิบัติจากรัฐด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ไม่มีการเลือกปฏิบัติทั้งในระดับกฎหมายและระดับของนโยบาย คำสุดท้ายค่ะคำว่ามีศักดิ์ศรีคำนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นสังคมที่มีรากฐานทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองที่เข้มแข็ง พลเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน จนทำให้สังคมนั้นมีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับจากสายตาของชาวโลก